กไปแล้ว
ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลัง
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% ก็น่าจะ 98 99% แล้วครับ ก็จะ ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะครับ
ยังมีปวดมีอะไรยังไงบ้าง
ยังมีปวดไหมจริง ๆ ก็หายแล้วอ่ะเหมือนว่าหายแล้ว แต่ว่าก็คือยังอยู่ใน ระเบียบวินัยอยู่ก็คุณหมอห้ามอะไรก็คือยังไม่ทำ
หมอห้ามอะไรระวังเป็นพิเศษนะคะ
ก็เรื่องผาดโผนทั่วไปครับผมก็ จะเล่นอะไรก็ตอนนี้ก็ระวังตัวมากๆ
แต่เราก็ยังผาดโผนอยู่เห็นเล่น
ไม่กระโดดนะอ๋อ ก็คนเรามันก็มีดื้อบ้าง <laughs> ครับผมก็นั่นแหละก็มันเป็นอะไรที่เราเคยทำมาก่อนแล้วก็อยากจะทำเพื่อ ความสนุกสนานนิดหน่อยแต่ว่ามันก็อยู่ใน ความที่เราระมัดระวังตัวมากขึ้นอยู่ดี
มันขัดกับชีวิตประจำวันบ้างไหม
ขัดไหมตอนนี้ มันก็ผมก็เริ่มชินแล้วครับ ไม่ขัดแล้วล่ะ ก็อย่างที่บอกก็คือหายจริงๆมันก็หายดีแล้วครับผม
จริงๆแล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะบอกให้ระวัง
ก็อย่าเพิ่งผาดโผนภายใน2 อาทิตย์นี้ก็ก่อนไปเจอหมอเนี่ยครับ ก็ระยะเวลานี้ก็อย่าเพิ่งทำอะไรรุนแรง
2 อาทิตย์
ครับ ว้าว
แต่คุณหมอเขาบอกว่าจะหายขาด
จะหายขาดครับผมน่าจะเป็นเรื่องกล้ามเนื้อก็น่าจะไม่มีอะไรรักษายากครับผม
ภาพแล้วหัวใจบ้างค่ะ
เห็นว่าเลิกคุยกับวิวแล้ว
เลิกคุยกับวิวแล้วก็ เท่าที่จำได้นะ ก็คือตอบไปว่าผมก็ยังเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีทักทายไปบ้างครับผม
แต่ล่าสุดเหมือนวิวออกมาบอกว่าไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้แบบทักอะไรกันแล้ว
ไม่ก็มีนานๆทีครับผม
อ่าฮะสาเหตุเกิดจากอะไรคะทำไมถึงแบบไม่ได้คุยไม่ได้ทักกัน
ทำงานมั้งครับ
หรือเป็นเพราะว่าเขาแบบมีค่ะ
ก็ ผมน่าจะทักไปนั่นแหละ
หรือเป็นเพราะ
ความเป็นผู้ชายครับผม
ดูเป็นคาสโนวี่มีข่าวกับผู้ชายเยอะด้วยหรือเปล่าเราก็เลยถอยมา
เรื่องนั้นมันเป็น เรื่องของเขาแล้วก็มันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว ผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรครับผม
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่น่าเกี่ยวฮะ
ล่าสุดวิวเขาเพ้อเพ้อในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ทวิตไปถามดีเจพี่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยคนจะมองว่าเอ๊ะเป็นเราหรือเปล่าหมายถึงเพ้อถึง
เอ๊ะเป็นเราหรือเปล่า
เอาใหม่ลูกประโยคนี้ใหม่
เอ๊ะ เอ๊ะเป็นเราหรือเปล่า ไม่ก็น่าจะไปถามตัววิวเองนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมแล้วก็ไม่เคยไม่ได้ถามกันด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทวิตอะไรกัน ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อน
เออเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถาม
หรือว่าเรามีสาวใหม่แล้วอ่ะ
โสดครับ
เออโสด
โสดครับ
100%ชัวร์ใช่ไหม
ครับครับครับ100%
มีข่าวว่าเราทุ่มเงินการซื้อบ้าน
อ๋อ ก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาครับผมก็เลยซื้อของขวัญเป็นของตัวเองซะหน่อยหนึ่ง เอ้ยอย่าเอ้ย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 อย่าพูดถึงเลยครับ
สิบเท่าไหร่เอ่ย
อย่ามัน ยังไม่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบอก ก็รอโอนอยู่ครับ
อันนี้คือเราเป็นน้ำพักน้ำแรงเราเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
กะว่าเป็นเรือนหอในอนาคตเลยไหมเอ่ย
ก็กะว่าจะอยู่ยาวๆยาวๆครับผม
ได้ข่าวมินซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้
ฮะ ไม่มีครับไม่มีทำเองทุกอย่างครับ
ภูมิใจไหมคะแบบทำงานแป๊บเดียวได้บ้านหลังนึงแล้วอะ
ภูมิใจมากภูมิใจมากครับผม
อย่างนี้
ให้ตัวเองหรือซื้อให้พ่อให้แม่
อ่ะ
จริงๆก็ซื้อเผื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับผมเวลาท่านอยู่ที่เหนือไงครับผมก็เลยซื้อว่าเผื่อคุณพ่อคุณแม่ได้ลงมาอยู่อาศัยด้วยก็เลยซื้อไว้
อ๋อแต่ส่วนใหญ่เราก็อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
แถวไหนคะ
อยู่กับพี่สาวครับ
อย่างนี้จะหาสาวมาอยู่ข้างๆด้วยไหมเอ่ยบ้านหลังใหญ่
<laughs> เอาสักพักก่อนดีกว่าขอทำงานก่อนดีกว่าครับ
แถวไหนคะ
แถวไหนเลย
อยู่แถว รามอินทราครับ
นางรา
ตอนนี้คือพร้อมเข้าอยู่หรือยัง
ฮะ ไอ้ยาก เอายังตอนนี้ก็ทำกำลังทำเรื่องอยู่ครับผม
ตกแต่งอยู่
ครับผม
เมื่อไหร่คิดว่าเมื่อไหร่จะพร้อม
โอ้ยอีกนานอีกนานเพราะว่าตกแต่งเยอะเหมือนกัน
โอเคไหม
ขอบคุณครับ
เราเพิ่งย้ายมาจากบางปากนะถามไม่ได้นะมึงถามได้
มาค่ะ
บอกเลยทีเดียวจบ
มาค่ะขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะคะ
โอเค
มากล้องนี้จะมา กล้องนี้ที่จะมา
อ่ะ